สวยสวยกว่า เดี๋ยวต้องล็อกแล้ว เดี๋ยวให้คุ้นมือแล้วชอบเอง อ่าจุ่มสักระยะหนึ่งแล้วก็จุ่มเกลียว พักมันแล้วมันรู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็จุ่ม มันเป็นน้ำก็วางเลย เดี๋ยวพอเป็นน้ำเราก็ต่อมา ระยะประชิดอย่างนี้ก็
ห่างประมาณสักเซนหนึ่งเนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อันนี้ใบนี้เท่าไหร่อะพี่
เจ็ดหมื่นครับ
ตู้ไม่ใช่ตู้ใบนี้นะ
อ๋อห้าพันกว่าห้าพันเก้า
อ๋อ ห้าพันกว่า
ไฟเร็วได้เพราะไฟเป็นแรงมากครับไฟเร็วได้เลย เหล็กหนาก็ปรับไฟขึ้นเรา
ต้องตามไฟเอาเนาะ
ใช่เหล็กบางถ้าโรงงานเนี่ยน่าจะใช้อยู่ไฟไม่เกินร้อยอ่ะ
ครับ
แล้วทิ้งระยะลวดให้ห่างเอา นะมันจะสวยกว่า ซี โอ ทู แนวเชื่อมมันถ้าเป็นถ้าเป็น ใบใบขัดลวดอ่ะให้ผ่าครึ่งแล้วก็เชื่อมเหล็กเกลียวมันจะสวย เราเชื่อมมันจะสวยกว่าเวลา แต่ถ้าเย็นๆมันจะขัดสวยง่าย แนวจะสวยขึ้น อยู่ที่คนแล้วทีนี้อยู่ที่คนแล้ว
ลองลองขุดลวดในนี้มั่งลองดูเดี๋ยวก็จะเก่งเดี๋ยวชำนาญ
พอเชื่อมตัวนี้เป็นมันจะมันจะคล่องมันจะ ติดใจ
เดี๋ยวอาร์คอนลองชำนาญกว่า
เห็นไหม
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวก็คือหลักการเทคนิคก็ประมาณเนี้ยเนาะ
เอาลองมาจับดู ครับประมาณนี้ครับ
ก็คือหลอดไอไอ
เปิดไฟแค่ปุ่มเดียว
ลวดลวดที่เท่าไหร่นะลวดมีใช่ไหม
ศูนย์แปดครับศูนย์แปด
แปดเดี๋ยวผมให้มาตรฐานเลยแล้วกันเนาะ
ใช้ศูนย์แปด ห้ากิโล
เออ
ใช้บอลที่ดีสุดที่พักจะ ประมาณนี้เลยจะไม่ค่อยมีที่พัก แล้วการลวด เวลาที่อยากขัดเนี่ยใช้ไฟขัดจะสวยมากเลยเนื้องานดีด้วย
ได้
แล้วรอให้มันเย็นให้มันเย็น อ่าใช่ไม่ต้องเติมลวดไม่ต้องไป
มันวิ่งรถไฟฟ้านะอยากจะปรับไฟให้แรงกว่านี้หน่อยไหม
แก๊ส ได้ได้อยู่ที่เรา
มันโหนกอ่ะมันโหนก
ได้อยู่ที่เราปรับเอา ได้ประมาณนี้ใช้
แค่ไม่แค่เอากดเอาผม
ผมเชื่อมกับไฟที่บ้านไฟไม่คิดไฟ ที่บ้านต้องปรับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเลย ให้มันละลายแต่นี่สวย ใช้ไฟ
ไม่เป็นไรปึ๊บ ทุกอย่างจะผ่านไปเอง เหมือนปุ๊บเหมือนผมเนี่ยไอ้ฮะ แม่ง ลูกน้องเดี๋ยวอยู่ยังไม่อยู่ เดี๋ยวไหนก็หา
นี่คือ
หากินได้
ประตูด้านบนนะครับประตู ต้องลุยเอง